เครียดเรื้อรัง ความเคืองที่สะสมได้ฆ่าคนได้ง่ายๆ ความเครียดที่สะสมได้ฆ่าคนได้ง่ายๆ คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน ซึ่งมักจะถูกเห็นว่าเป็นความเคืองที่ปกติและไม่มีอะไรเลย แต่ในวันนี้เราจะพูดถึงความเครียดที่สะสมได้ฆ่าคนได้ง่ายๆ และเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ความเครียดเรื้อรัง ความเคืองที่สะสมได้ฆ่าคน ความเครียดเรื้อรังหรือ Chronic Stress เป็นความเคืองที่เกิดจากการสะสมความเครียดตลอดเวลา โดยระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกายจะทำงานผิดสมดุลทำให้ระบบสู้หรือหนีทำงานเกินไป ซึ่งจะทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะ พร้อมรบตลอดเวลา ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นความดันสูงขึ้น และฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งตลอด เมื่อความเครียดเรื้อรังนี้สะสมไปเรื่อยๆจะมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ ซึ่งสามารถเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ arrhythmia หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน Acute Coronary Syndrome โดยไม่มีอาการเตือนซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากโรคหัวใจและหลอดเลือด เคสอุทาหรณ์ คนเก่งตายเพราะคำว่า อดทน เครื่องหมายของความเครียดเรื้อรังนี้อาจจะไม่เห็นได้ง่ายๆ แต่มันก็สามารถฆ่าคนได้ง่ายๆ ดูจากเคสอุทาหรณ์ของคนเก่งที่ทุกคนเพิ่งได้ทำงานหนักรับผิดชอบทุกอย่าง แต่ไม่เคยพูดว่าเหนื่อยจนวันหนึ่งล้มกลางโต๊ะทำงานเพราะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความเครียดที่สะสมไว้ในร่างกายทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานไม่สมดุลทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นความดันสูงขึ้นและฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งตลอดทำให้ร่างกายไม่ได้พักและซ่อมแซมตัวเองได้จนเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความเครียดเรื้อรังและความเสี่ยงต่อสุขภาพ ดับเบิลยู สองพันสิบเก้า ได้ระบุว่าความเครียดเรื้อรังเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญอันดับต้นๆของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งมีงานวิจัยต่างๆที่สนับสนุนว่าความเครียดเรื้อรังและการทำงานหนักเกินไปมีผลกระทบต่อสุขภาพของคนในสังคม งานวิจัยจากโทเคเออร์บาร์ สองพันสิบสอง Journal of Occupational Health Psychology พบว่าคนที่มีภาวะ burnout สูงมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลกระทบจากความเครียดเรื้อรังที่สะสมไว้ งานวิจัยอีกงานจาก Melamed อี ที แอล สองพันหก Psychosomatic Medicine พบว่าการทำงานหนักเกินและเครียดเรื้อรังทำให้ระดับคอร์ติซอลสูงตลอดวันและสัมพันธ์กับการเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะและหลอดเลือดแข็งตัวเร็วขึ้นแม้แต่ในคนหนุ่มสาว อย่าภูมิใจกับคำว่า อดทน ความเครียดเรื้อรังนี้เป็นปัญหาที่สามารถหลีกเลี่ยงได้จึงอย่าภูมิใจกับคำว่า อดทน จะลืมดูแลหัวใจของตัวเองความเครียดที่สะสมไว้สามารถฆ่าคนได้ง่ายๆและทำให้หัวใจหยุดเต้นได้จริงๆ การพัก ภูมิคุ้มกันของชีวิต ในสังคมปัจจุบันนี้คนที่ตั้งใจสุดมักจะพังเงียบๆที่สุดไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้มแข็งแต่เพราะเขาไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอจึงไม่ได้พักและรักษาตัวเองด้วยการพักผ่อน การพักไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นการดูแลตัวเองซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนและซ่อมแซมตัวเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรให้ความสำคัญและทำตาม เตือนตัวเองอย่าอดทนจนหัวใจต้องลาออกจากชีวิตก่อนเรา คนเก่งไม่ตายเพราะแพ้ใครแต่เพราะแพ้ความคาดหวังของตัวเอง ที่ไม่ได้รับการดูแลและพักผ่อนจึงเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อีจันเป็นกำลังให้ทุกคนนะคะ ขอให้หันมาดูแลตัวเองและรักตัวเองให้มากขึ้นดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อนและดูแลสุขภาพทั้งทางร่างกายและทางจิตใจจะช่วยให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพและสุขภาพดี ที่มา Facebook หมอหมูวีรศักดิ์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แชร์ สแลช พี สแลช หนึ่ง สแลช